สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่ วัดป่านาน้ำชุ่มครับ ที่ผ่านมาครับ แนวทางหวยคำนวณของปูกะ เข่าครับ แต่ว่าพี่น้องที่ว่าโอ้คือหลายโตแท้ หลายแต่เข่าครับ ของปูหลายแต่เข่าครับ เข้าแน่นอนครับหวยปูว่ามีรุดวสันปูว่าครับ ส่วนที่เป็นยังไงพี่น้องก็ตามแอดมาเด้อครับ มาฟังกันเบิ้งน้ำกันครับ นมัสการครับปู
สาธุสาธุเจริญพรเย็นเป็นสุข
ใส่
เอาจานมาใส่ ไปหา
ไม่ควร
ว่าไปเอาจานมาใส่ ไปเอาจานมาไป เดี๋ยว นี่ไปหาจานมาใส่
ดู ไปจ้า
โอ้
อ๋อป้าจะไปเอาให้ ดู ว่าอีก
เปิดพัดลม
มาเปิดไปทางปูผมก็ได้ปู
เปิดครับ
ครับ มันสีขาวกล้อง <laughs> เสียงดัง
ดังบ่ดัง
ไม่เป็นไรปูมันห่อน
ว่าอันนั้นปูเปิด
ปูเปิดรถปู เพราะมันห่อน
มีคำนวณที่
ครับ
มีความฝันนิมิตฝันก่อนบ่
ครับเอานิมิตก่อนก็ได้ปู
อ๋อปู
ปูมีเหล็กนิมิต
ฝันนั่นแม่นบ่ค่ะปู
ครับพี่น้องกาเตรียมสมุดปากกาเด้อครับ
มีเข้าพรรษา
ตอนนี้เข้าพรรษาแล้ว
เมื่อถูกฝันจังใดไปนั่นก็ถูกกันนะสันก็จับใครมาใส่มือแตกแปะโดดก็ตีกัน505ว่าสันว่ามันก็พรรษา
โอ้มือเข้าพรรษาปู
สู่ขวัญสู่แขนเอา ห้องออกมาพอรู้ตัวนะ50ว่าสันว่า ลองออกมาไหมก็ได้พากันจับเอาว่าสันบ่ดูดอก เขาซื้อกันบ่ดูดอกเขาซื้อ
มันถือกันมัดบ้านมาปู
ว่าก็ถือแต่ผู้มาวัดนี่แหละ
อ๋อบอกว่าแม่ออก
เป็นบ่บอกกันดอกว่าเนี่ย
บ่
อ๋อผู้ใดมาวัดก็ได้เนาะ
ผู้ใดมาวัดก็ได้เพิ่นให้บอกปูน่ะ
ผู้ใดมา
คือเพิ่นบ่ให้บอก
ครับ
คือมาคือได้หรือมาคือบ่ได้อย่างนั้นนะ
เมื่อเขาพรรษา
ไปเอามันมือ
สวัสดีจ้า แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็แม่นี่มายังบ่ได้เด้
ว่าเรามาวัดอยู่บ่ซ่อมบ่ได้เห็นบ่
ยังบ่ได้เด้
ครับ
50ยังบ่ฟังของเขาเด้ว่า
อันอยู่ที่โชคเนาะปูเนาะ
คือน้ำดวงคือว่าล่ะ
ครับอยู่ที่ดวง
สัญญาณผู้ได้ยินบางครั้งบางคนกับบ่ได้เด้ค่ะ
บ่ได้
ได้ยินแล้วก็บ่ซื้อติ
แม่น
บ่ได้ เมื่อว่านเมื่อวันเข้าเมื่อวันศีลนี่ล่ะนิมิตฝันแต่มันที่เป็นจังไดก็ลองเบิ่งกันเนาะ
ค่ะ
ฟังกันเบิ่งเนาะ
ค่ะ
มันก็บ่แน่นอนเนาะ <laughs> มันก็บอกว่าได้เนาะผู้ว่าอยู่บ้านนอกหรือผู้ก็ออกอยู่บางกอกพุ่นน่ะจักว่าที่จับขึ้นว่าตัวใดก็ได้เลข10ตัวก็ได้ เรื่องบอกกันไปกันนะแต่เพื่อแล้วไปพิจารณากันเอาซั่นดอกแต่ว่าอยากงมง่ายกับมันปานใดดอก ถ้าตุ้มแม่ขาวเพิ่นพาแม่ขาวสวดมนต์แล้วก็แล้ว3 ทุ่มเนาะ
ครับ
เลยมาจำกุด แล้วก็เผลอหลับไป มันเที่ยงคืนนี่แหละก็เลยฝันก็ฝันว่ายาวดอกแต่มันฝันเป็นโตนะแต่มันที่แม่นหรือบ่แม่นเนาะก็ลองกันเบิ่งเนาะ ฟังกันเบิ่ง ฝันว่ามีผู้มา มีผู้ใต้ผู้มาลองถามว่าท่านว่า อายุเท่าใดเนาะปีนี้ว่าซั่นดอกว่าห้อยว่าซั่นดอกคือถามจังซี่เนาะว่าซั่นดอกคือถามอายุว่าซั่นดอกว่า
ที่จะลงก่อนเป็น
ที่มาถามอายุว่าซั่นดอกว่า
ครับ
ก็ได้ บอกเอ้ามันก็50กว่าแล้วตัว50กว่า60แล้วว่าซั่นว่าถือว่าไปจังซี่ว่าซั่นดอกว่า
ครับผม
เอาเลยตะเดิดตื่นเลย ตี 2:30เลยไปสงน้ำก็เลยย่างจงกรมฮอดตี 4เลยพาไม่ออกสวดมนต์นั่นนะ แค่นี้แหละนิมิตฝันเป็นโตอย่างสั่นแหละเลยบอกเขาเอามันก็50 60ไปตัวว่าซั่นดอกว่า50กว่า60ไปตัวว่าซั่นดอกว่า
50กว่า60กว่าเท่าไหร่ล่ะปู่
มันก็53มันออกไปแล้ว
53ออกไปแล้ว
50กว่า60ก็60เลยล่ะค่ะ
ก็เลยว่าคิดในใจว่า50กว่า60จริงๆ560ตัวบ่คิดตัวตนอก
โอ
นั่งคิดอยู่ผู้เดียว้ว่าตนอก50กว่า60นี่ไม่ว่าตนอกว่า
560
แม่นคือปูวายนี้เนาะค่ะ 560
ก็เล ยมานั่งคิดว่า560ตัวบ่ว่าตนอกว่าตนอกมันคือมาเข้าใจปั๊บตัวว่าตนอกว่า
ใส่ไก่เข้ากับเขียน560หน่อยผู้เพิ่นมาไก่เพิ่นไปตัดเนาะค่ะ
ตัดเลนเอาแล้ว
เพราะว่าบางคนมันก็จะว่า0550ออกไปแล้ว
อืม
บางเทียมันก็บ่แน่แต่มันก็ออกสั้นกันก็มีเห็นบ่งวดนั้นน่ะ7ออก71ออก17อีก
แมนค่ะ แมนค่ะ
เลขรถคันนี้ออก2งวดงวดนั้นน่ะ พญานาคงวดแรกมันออก
เขียนเลขนิมิตความเขียนอย่างนี้
งวดแรกมันออก771งวดรุ่นมากพญานาคมันเลื้อยอยู่ใต้รถมันออก17อีกนะ ก็เลยบ่เอางวดนั้น
นิมิตบ่ปู
บ่เนียนอีหลีที่ว่าพญานาคมันเลื้อย
อืม
บ่นี่รถคันนี้
ใต้นะ รถเก๋งแต่ก่อนเป็นขุดสูงจอดไว้นี่
บอกเรียกงวดแหม
ออกเพียงงวด
ออกแค่ออกเก็ตนึง ตรงๆ
ช่วงนั้นพอช่วงนั้นพอสวัยมาตัว
อืม
มันสมัยมาถ่ายเอาวิดีโอตรงนั้น ก็คือท่ากันได้กันแล้วก็เลย
ตั้งแต่ออกสามตัวกับบ่ได้
วันนี้บ่ฝันเกี่ยวกับรถตัวปู่
บ่ฝันบ่ฝันเกี่ยว
มีแต่ฝัน
แต่ว่า มีแต่ในนี้ฝันแค่นั้นแหละ
มีแต่นิมิตแค่นั้นนะที่ครับ
แล้วก็โยมแม่ของย่าแม่ของย่าร่องร่างของย่าร่องเพื่อนฝันไว้อย่างก็เมื่อมาจำศีล มันฝันว่ามีไก่แม่นึงนอนอยู่ในศาลา ไก่แม่นึงย่างเกียโลกขึ้นนึงข้างหลังตัวนึงว่าสันว่า ย่างไปว่าสันเราว่าให้ฟังย่างก็ไปศาลาเอาว่าสัน ตีว่าจังไดล่ะโยมแม่ว่าจักแล้วว่าสันว่า
แต่ของปู่นี่ ปู่นิมนต์ทวนความฝันให้ฟังอีกนะครับผม
ฝันสวดมนต์แล้วแล้วมานอนก็เผลอหลับไปนั่นแหละ หลับแล้วมีผู้มาห้องว่าเป็นเสียงผู้ชายแต่ว่าบ่เห็นตัวดอก
ครับผม
ยินแต่เสียง นี่เราฝันอายุเท่าใดน้อว่าสันว่า ไม่มันก็50กว่าแล้วตัว50กว่า60แล้วตัวว่าสันออกว่าอ๋อ ว่าสันออก เลยเสด็จตื่น
มันก็สิ560คือว่าเนาะปู่เนาะ
แบบนี้ก็เลยตี 2:30สงน้ำ ตี 3ในย่างจงกรมที่ 4แล้วเข้าไปสวดมนต์ ฉันได้มาคิดเนาะ มันที่พอ560บ่ว่าสัน50กว่า6 50กว่า60แล้วแม่พอสันว่าระหว่างที่เนาะ
ครับ
มันที่พอ560บ่
โอ้แต่ว่า แม่นความปู่ว่าแล้วเนาะ560 นี่งาม
ต้องถือ 560นะว่าสันว่า50กว่า6 ติดมือกันหรอกว่า ก็เลยคิดว่าได้ใจว่าเดียวตัวนี้แหละว่าสันหรอกว่า ตัวที่ล่องเบื้องตัวนี้แหละ
อันนี้เป็นเลขนิมิตเนาะค่ะปู่
50 เลขนิมิต เลขนิมิตฝันเพิ่นมาถามว่ามันถามอายุ
แต่กับบ่แน่เด้ครับให้ FC เพิ่นเบิ่งนำ6กับ9ให้ค่ากลับหัวขึ้นสิเป็น
แมน
590ก็สิ
ที่เป็น90เคยโยมแม่เพิ่นฝันที่ว่าไก่ลูกเกียร์หลังอยู่โตนึงก็ได้นะ90 90
ค่ะ
ให้กลับหัวเอาเนาะ
6กับ 6กับ9 ตัวเดียวกัน
ค่ะ
6 กับ 9 มันกลับได้
มันก็จะเป็น 590ก็ได้มัน690นะตอนมาสุดนี่
ค่ะ
เพราะมันเคยเป็น
ก็คือให้ระวัง 560แล้วก็590ระวังไว้เนาะค่ะ
เขียนลงนะ 590 ระวัง590
กลับหัวได้
เนี่ยระวัง
เคยเจอนึงเคยซื้อ6เจอนึงซื้อคือซื้อเคยซื้อไอ้ยังก็667แต่ละ มันนี้มันออก97 677โตเลย
แต่ 67มันออก97 ติปู
มันออก 97หลายเที่ยแล้วเลย67นี่ก็มีแค่นั้นแหละนิมิตฝัน
ครับอันนี้ก็เลขนิมิตเนาะปูเนาะ
แต่โยมแม่เป็นฝันว่าไก่น้อย
ปูนาน้ำชุ่ม
เห็นไก่ โยมแม่เพิ่นฝันอยู่นี่จ้าฝันเห็นไก่น้อยแม่นึงลูกขี่หลังไปตัวนึงว่าสันว่า ย่างไปว่าสันว่าอ๋อ มีแต่ผู้ฝันดีแค่มาวัดจำศีลว่าสันดอกว่า
อันนี้ปูนิมิตขึ้นวันพระอันบ่ปูนะครับ
คือมันพระละสวดมนต์แล้ว
ขึ้นวันพระที่แล้วเนาะครับ
พระที่แล้วนี่แหละ มันเป็นนิมิตนี่แหละ
ครับ